ในกลางวันวันนี้ก็มาหาอะไรรับประทานกันหน่อยนะฮะวันนี้มาที่บางตะบูนนะฮะ ครัวลุงฮกนะฮะครัวลุงฮกที่บางตะบูนนะครับ ก็บรรยากาศก็ เนื้อที่กว้างขวางนะครับด้านหน้าจะเห็นถนนสาย บางตะบูนไป เขาอีสานนะครับครับร้านค้าก็อยู่อยู่ติดน้ำ นะฮะร้านครัวลุงฮกนะฮะ ก็มาครั้งแรกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะมีอะไร น่าสนใจน่ารับประทานบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ หลังจาก <coughs> สบคให้ เปิดร้านอาหารได้ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมากันนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปดูเข้าไปด้านในกันสักหน่อยนะครับ นะฮะนี่คือด้านใน บรรยากาศจะเงียบๆสักหน่อยหนึ่ง นะครับมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับนะ ดูซิว่ามีอะไรรับประทานบ้าง นะเนื้อที่ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นะ เปิด หน้าร้านนี่ให้เป็นที่จอดรถได้กว้างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน ลองดูซิมีอะไรน่ารับประทานบ้าง จะเห็นร่องนะฮะ ให้ตากล้องดูหน่อย นี่ฮะสุดตัวนะครับนะ คือเป็นข้างล่างเป็นดินเลน นะครับ พอถมๆเข้าก็ยุบตัวลงไปนะครับแต่ว่านี่คือน่าจะตอกเข็มไว้ นะตัวบ้านก็เลยลอยอยู่ ครับก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ภายในบริเวณ ร้านของครัวลุงฮกนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ บรรยากาศก็เป็นแบบธรรมชาตินะครับป่าชายเลนนะฮะครัวลุงฮกนะครับบางตะบูนนะฮะก็จะเห็นวิว เป็น ปากอ่าวบางตะบูนนะครับ นะฮะก็ น้ำทะเลในช่วงนี้เป็นข้างแรมนะฮะข้างแรมนะน้ำลดนะครับน้ำลด นะเห็นฝั่งก็ค่อนข้างที่จะ ไกลพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็บ้าน ปลูกอยู่ริมชายฝั่งมีเรือประมงจอดอยู่ตรงนี้ กับสามสี่ลำนะครับอยู่ตรงนู้นอีก เป็นสิบลำนะฮะ ก็อาชีพหลักของชาวบ้านแถบนี้ก็คือ ออกหาปลาในทะเล นะครับออกหาปลาในทะเลนั่นเองนะครับ ก็ในช่วงนี้น้ำลงนะฮะ วันนี้ก็มาก็สั่งอาหารไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็สั่งข้าวผัดปู แล้วก็ปลาทูแดดเดียว แล้วก็ต้มยำรวมมิตรนะครับ น้ำดื่มนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงกัน นะ ช่วงนี้ก็ทางร้านก็กำลัง <coughs> ปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ นะจะสังเกตเห็นทรงไทยกำลังทำอยู่ นะ ก็หลังจากร้านปิดในช่วงสถานการณ์โควิดไปพักหนึ่ง ก็เริ่มเปิดรู้สึกจะเป็นหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็เปิดตามปกติ นะฮะก็มี นักท่องเที่ยวนะครับแวะ รับประทานอาหารการกินกัน พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศก็เรื่อยๆนะครับมี เรือนะครับจะเป็นเรือ หางยาวนะครับ วิถีชุมชนนะ ที่มองเห็นลิบๆนั่น อันนั้นก็คือวัดปากลัดนะครับนะที่มองเห็นข้างหน้านะฮะ นะวัดปากลัดนะครับ ผมเคยมาถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่วัดปากลัดที่ จะเห็น เจดีย์นะครับ นะตำหนักนะครับของ พระห้าพี่น้อง นะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับนะวัดปากลัดนะครับ นะอยู่ปาก ปากคลองนะฮะอยู่ปากคลองเป็นทางโค้ง นะครับเนี่ยถ้าเรามองเห็นอย่างเงี้ยถ้าเราว่ายข้ามไปเนี่ยสงสัยจะจมกลางคลองนะแน่ๆกลางทะเลเลยนะครับเพราะว่ากว้างมากๆนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะไป นั่งกันใครที่จะมาที่ร้าน ครัวลุงฮกบางตะบูนก็ ก็พิมพ์ใน Google ครัวลุงฮกนี่ก็ขึ้นแล้วนะครับก็ พอลงจากสะพานข้ามตรงบางตะบูนมานะครับ ประมาณสองโค้งสองโค้งสามโค้ง นะครับครัวลุงฮกก็จะอยู่ซ้ายมือนะฮะที่จอดรถกว้างขวาง นะที่จอดรถกว้างขวางเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมา รับประทานนะครับ ช่างประจำร้านก็ทำไป ทำไปด้วยนะนักท่องเที่ยวก็นั่งทานไปด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะ ได้รับประทานอาหาร เดี๋ยวจะคงจะได้รีวิวรสชาติ ของอาหารว่า รสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้อาหารที่สั่งก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข้าวผัด ข้าวผัดปูนะครับ แล้วก็จะมี ปลาทูแดดเดียว นะครับมี ต้มยำรวมมิตรนะครับ แล้วก็มีถ้วยแบ่งนะครับเดี๋ยวเราจะชิม ข้าวผัดก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ฮะรส กลางๆ รสพอดีพอดีนะครับ อืมกำลังร้อนๆเลยนะฮะร้อนๆ ขออนุญาต ปลาทู นะครับ ปลาทูแดดเดียวนะครับ ก็พอดีพอดีนะ ก็ไม่ไม่เค็มไม่อะไรก็รสกลมกล่อม ครับ เนี่ยเหมาะกับกิน เหมาะกับจะกินกับข้าวผัดพอดีเลยครับ ต้มยำนะครับน้ำข้น ตรงนี้แบ่งมาแล้วนะครับต้มยำน้ำข้นนะครับ ไฟลุก มี ความเปรี้ยวของมะนาวนิดหน่อยนะครับแล้วก็รสชาติก็ค่อนข้างจะกลมกล่อม ครับรสชาติดีฮะใช้ได้เลยชอบเลยเนี่ยต้มยำเนี่ย ดมมาด้วยสมุนไพรด้วยนะฮะ ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยกิน ต้มยำน้ำข้นนะครับมีสมุนไพรใส่เยอะ ใช้ได้อาหาร รสชาติ ถูกปากชอบ นะครับและนี่คือ อาหารที่เรามานั่งรับประทานกันที่ครัวลุงฮกบางตะบูนนะครับ เพื่อนๆที่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามา ชิมอาหารได้อาหารก็ราคาย่อมเยานะครับไม่ได้ว่าจะสูงกว่า ที่อื่นนะครับก็พอดีพอดี นะครับก็อยู่ที่บางตะบูน นะครับสำหรับครัวลุงฮกนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามช่อง YouTube นะครับช่องป๊ะป๋าพาลุยศูนย์สาม ใน YouTube ด้วยนะครับ อ่าพอกดติดตามแล้วมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็จะมีกระดิ่งไปแจ้งเตือนนะฮะไม่พลาดทุกข่าวสารของ ป๊ะป๋าพาลุยศูนย์สามนะครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ